สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ ตอนนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยได้มาแรงแซงทุกทางโค้งเลยนะครับ ราคาสัปดาห์นี้มีการเคลื่อนที่ที่เป็น Strong Bullish ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับถ้าเราดูภาพใหญ่ๆ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมัน break out นะครับตัว Channel หรือว่าแนวต้านบริเวณนี้นะครับ ราคาลงไป test นะครับช่วง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แล้วกลับตัวขึ้นมานะครับ เมื่อวานเนี่ยมาถึงระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แล้วนะครับ ซึ่งอีเวนต์คล้ายๆกันนี้นะครับ การ break out กรอบแนวต้านเนี่ย ถ้าเราไปดูในอดีตนะครับ เราจะเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์ในขณะนี้นะครับ ก็มีการแรลลี่เป็นแท่ง bullish นะครับ เป็น week ที่เป็น bullish ต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้นะครับ พอราคาเบรกตรงนี้ได้ราคาก็เคลื่อนที่ต่อนะครับ หรือว่าช่วงล่าสุดนะครับ ราคาก็คือเบรกแนวต้านตรงนี้ราคาก็เคลื่อนที่ต่อนะครับ หรือว่าย้อนไปในอดีตนะครับ แนวต้านนะครับในขณะนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเกิดการ break out นะครับ มันก็มีการเคลื่อนที่ในขณะนี้นะครับ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ รอบนี้นะครับ เกิดการ break out เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประเมินว่านะครับ ราคาน่าจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นต่อเนื่องนะครับ อาจจะไปถึง previous high แถว สองพันหกสิบ สองพันเจ็ดสิบ ได้นะครับ นั่นคือใน long term นะครับ เราเห็นแล้วว่าเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมีการ break out ในขณะเดียวกันนะครับ ราคาเคลื่อนที่เป็น bullish ต่อเนื่องนะครับ โดยรวมเนี่ยตอนนี้นะครับกลับมายืนอยู่เหนือ weekly middle band นะครับแถว หนึ่งเก้าสองห้า เรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีลักษณะของการเคลื่อนที่ที่ชัดเจนนะครับ เปิด weekly middle band นะครับ ขึ้นมาดูเราก็จะเห็นว่า weekly middle band อยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสองหก นะครับ ตอนนี้แท่ง week กลับมายืนอยู่ weekly middle band เต็มๆนะครับ ก็ได้ bullish momentum ต่อเนื่อง ราคามีแนวโน้มเคลื่อนที่ไปนะครับบริเวณแนวต้านของมันนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงประมาณ สองพัน สองพันสิบ นะครับ ซึ่งต้องมองว่าเป็นแนวต้านระยะสั้นเลยนะครับ เพราะว่าตัวปากนะครับ ตัว upper band ของ weekly middle band เนี่ยมันชันขึ้นนะครับ มันสามารถเคลื่อนที่ขึ้นต่อนะครับ มาชนตรงนี้แล้วก็ย่อนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นต่อไปได้นะครับ ก็เป็นแนวต้านนะครับ มองว่าเป็นแนวต้านในระยะสั้นนะครับ ช่วงประมาณ สองพัน สองพันสิบ นะครับ ก่อนที่จะไปดูในกรอบเวลารายวันนะครับ เราดูเรื่องของ อี เอ็ม เอ เอง เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ สัปดาห์นะครับ เห็นชัดๆเลย เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันเป็น up trend นะครับ แบบ obvious หรือว่าแบบชัดเจนมากนะครับ เราเห็นว่าตรงนี้นะครับ ราคาพอยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ราคาก็มีการแรลลี่ไปแบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พอราคายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ราคาก็มีการแรลลี่ไปนะครับ เราไปดูกรอบเวลารายวันบ้างนะครับ ว่ารายวันเนี่ยมันมีเทรนด์นะครับ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดการย่อตัวลงไหมนะครับ ณ ปัจจุบัน กรอบเวลารายวันนะครับ เมื่อวานนี้ครับผมประเมินไว้ว่าช่วงราคา หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการย่อกลับมา หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้นะครับ ราคาน่าจะไปติดอยู่ช่วง หนึ่งเก้าหกศูนย์ แต่ สุดท้ายแล้วนะครับ ตลาดเป็นคนเฉลยว่า สิ่งที่ผมคิดหรือว่าหรือประเมินออกมาเนี่ยนะครับ ไม่ถูกต้องนะครับ ราคาสามารถได้ bullish momentum เคลื่อนที่ต่อนะครับ มาทดสอบโซนแนวต้าน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น high ที่ก่อนหน้านั้นนะครับ มีการเนี่ยดันลงไปทางล่างนะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ เป็นแนวต้านหรือว่าเป็น supply zone นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ราคากำลังขึ้นมาแต่เราจะเห็นว่าการขึ้นมารอบล่าสุดนะครับ เป็นโมเมนตัมที่ดีมากนะครับ ขึ้นนะครับ พัก ขึ้น พัก แล้วก็ขึ้นนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะพักตัวย่อแล้วไปต่อนะครับ อันนี้ก็ณโมเมนตัมปัจจุบันนี้นะครับ ยังบอกไม่ได้ว่าราคามันจะมีการปรับตัวย่อตัวลงนะครับ ต้องดูว่ามันสามารถปิดนะครับ อยู่เหนือช่วงโซนราคานี้ได้หรือเปล่านะครับ มีโอกาสเคลื่อนที่ต่อไป สองพันสิบ สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็น supply zone ถัดไปนะครับ อตอนนี้นะครับก็ ราคาได้กลับมาอยู่ใน channel ตัวเดิมแล้วนะครับ มีราคาเนี่ยหลุดไปเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ แล้วก็เป็น V shape ขึ้นมา พอเป็น V shape จุ๊บพักตัวนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ต่อนะครับ สัปดาห์นี้ผ่านการเทรดมา ห้า วันนะครับ วันนี้ด้วยเนี่ยก็มีเป็นแท่งวันจันทร์เท่านั้นนะครับ ที่ราคามันติดแนวต้านตัว Downtrend Channel จากนั้นเนี่ยราคาก็เคลื่อนที่ต่อนะครับ ในส่วนของ อี เอ็ม เอ เองนะครับกรอบ Day ก็ราคายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ก็เป็น Up Trend ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มองเลยว่าราคามันจะย่อจากแนวต้านของ Day นะครับ ไปดูกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ กรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับ เมื่อวานนี้ราคาไม่มีการย่อนะครับ จากช่วง หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่ประเมินว่าราคามัน เอ่อ เมื่อวันพุธนะครับ มันเป็น false break เป็น Bollinger Band Spike แนวโน้มว่าจะมีการปรับตัวย่อลงมานะครับ ใกล้ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ในระยะสั้น แต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นนะครับ ราคายังอยู่ใน Channel ตัวนี้อยู่นะครับ Channel ตัวเส้นปะนะครับ ก็โซนสีฟ้าเข้มๆนะครับ ราคาอยู่ในเลนนี้ชัดเจนนะครับไอแนวต้านเส้นปะตัวนี้นะครับ ก็เป็น ยังไม่ได้เป็นแนวต้านจริงๆนะครับ แค่ลอง visualize ขึ้นมาดูว่ามันมีโอกาสย่อได้ประมาณไหนนะครับ ก็ราคายังติดอยู่บริเวณ กรอบ supply zone ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ราคาประมาณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ อาร์ เอส ไอ ก็ยังชันขึ้นนะครับ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวอะไรเลยนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ เองนะครับ กรอบ สี่ เอช เนี่ยก็เป็น Super Strong Bullish นะครับ ราคาเนี่ยแนวรับมาอยู่ช่วง หนึ่งเก้าสี่ห้า หรือว่าประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ถ้าราคามันเกิดการย่อมานะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นตัวดันราคาขึ้นต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะไม่เกิดการย่อเลยนะครับ ตัวกรอบ Supply Zone สี่ เอช เนี่ยน่าจะเกิดอาจจะเกิดการพักตัวแล้วเคลื่อนที่ต่อได้นะครับ โดยรวมนะครับในกรอบเวลา week กรอบเวลา day กรอบ สี่ เอช ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวอะไรเลยนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ เราเห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่จะย่อจากแนว หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ว่ามันเป็น false break นะครับ แนว หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ขึ้นไป อาจจะเกิด อีเวนท์ที่เป็น ขึ้นไปเก็บที่ high แล้วก็ย่อลงมานะครับ แต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นนะครับ มันก็เคลื่อนที่ต่ออย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้มาถึงโซน แนวต้านในระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับตัวขึ้นมานะครับ จาก low เดิมเนี่ย จากบริเวณนี้นะครับ หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ ขึ้นมาถึงราคาปัจจุบันเนี่ย หนึ่งเก้าแปดสาม ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญแล้วนะครับ เรียกว่าชุดการเคลื่อนที่ชุดนี้นะครับ ถ้าใครเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่ช่วง หนึ่งพันแปดร้อยหก หนึ่งพันแปดร้อยห้า เรียกว่ากินยาวๆ กินเต็มๆนะครับ เบรกมาทุกแนวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังเกาะติดขอบ upper band นะครับของ บี บี สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ แนวทางการเทรดนะครับ ต่อจากนี้ก็คงเน้นที่ follow buy นะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ บริเวณ middle band ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ ถ้าราคาย่อมาเราคงโฟกัส buy กันที่จุดนั้นนะครับ อาจจะตรงกับบริเวณแนวรับของ Channel นะครับ แต่ว่าจะลงมาไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ สิ่งที่ ผมให้ไปเนี่ยมันก็คือเป็น แนวที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันได้โมเมนตัมต่อเนื่องนะครับ ราคาไม่ย่อเลยนะครับ พอราคาไม่ย่อเนี่ยเราก็หาจังหวะเทรดได้ยากนะครับ พอไปเทรดสวนนะครับ พอเริ่มไปพิจารณาเทรดสวนมันก็ได้เก็บเป็น short life เท่านั้นนะครับ คือราคามันย่อได้ประมาณหนึ่งสุดท้ายก็ตัว bullish momentum มันก็ไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะได้ตัว trend line ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นแนวรับตรงนี้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะลงมา หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก็ยังยากอยู่นะครับ แล้วตรงนี้มันเป็นเส้น speed line มันอาจจะลงย่อมาได้ประมาณสัก หกสิบ แล้วก็ไปต่อนะครับ อาจจะไปทดสอบ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ถ้าราคาย่อมานะครับ ในเรื่องของข่าว Fundamental หรือว่าข่าวพื้นฐานเองนะครับ เนื่องจาก นอกจากสถานการณ์ของสงครามในอิสราเอลแล้วนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเองนะครับ ก็ยังไม่ได้มีข่าวหรือว่า speech หรือว่าอะไรที่มันเป็นปัจจัยลบล้างนะครับ หรือ เอ่อส่งสัญญาณว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะมีการแข็งค่าขึ้นนะครับ เขายังบอกว่าเขายังดู Data ต่อนะครับ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ต้องดู ข้อมูลทางเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ ฉะนั้นการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้มันก็ยังไม่มีนะครับ มันก็ยัง คงที่อยู่ในระดับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยบวกตัว ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งเป็น สิ่งที่หักล้างกับราคาทองคำเนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับ เราเทรด pair เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ก็ยังไม่มีราคาทองคำก็เคลื่อนที่ต่อไปนะครับ ก็ในกรอบ หนึ่ง เอช เนี่ยประเมินว่าคงไม่มีอะไรที่มันชัดเจนนะครับ ก็แนวที่แนวทางที่มองไว้เมื่อวานก็ไม่เกิดขึ้นทั้งการปรับตัวลงย่อมาเลย หนึ่งเก้าสามศูนย์ หรือว่าเด้งไป หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วย่อลงมา หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ก็เป็นแนวคิดซึ่งตลาดเถยเฉลยออกมานะครับว่า ไม่ถูกต้องนะครับ ราคาเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นต่อวันนี้นะครับ ก็นอกจาก หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วก็มี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ที่มองว่าเป็นเส้นแนวรับตัว Speed Line ถ้าราคาย่อลงมานะครับ ก็ใช้การ follow buy ขึ้นไปต่อนะครับ target หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยการใช้การควบคุมความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่ overtrade นะครับ อย่าให้อารมณ์เป็นตัวนำพาการเทรดของเรานะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ